สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรมาเก็บหน่อซันคอริบูเทียนะคะ แล้วก็จะมาทลายกอซันคอริบูเทียนะคะ ที่กราฟบนตอเสมา แล้วก็บนตอแก้วมังกรนะคะ ตอเสมานะคะ จะเป็นซันคอริบูเทียดอกสีพิงค์แชมเปญนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูออกขาวๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ซันคอริบูเทียนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นซันคอริบูเทียหรือเปล่าตัวนี้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่กอเขาแน่นมากนะคะ มุมเกษตรก็เลยจะมาทลายเขาเพื่อที่จะเอาหน่อเขามาชำนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าภายในของเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเน่าไหมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยซันคอริบูเทียที่สวนมุมเกษตรมีปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องเน่าเยอะเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกความชื้นสูงนะคะ การที่จะเด็ดหน่อเขาเนี่ยเราต้องค่อยๆเด็ดนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวขอจัดกล้องนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะมุมเกษตรจะหักลงจากตอเลยนะคะ เนี่ยรอยเชื่อมของ เพลี้ยหอยเต็มเลยนะคะ มุมเกษตรก็พ่นยาอยู่นะคะ แต่ว่าข้างในนี้น่าจะพ่นไม่โดนนะคะ รอยเชื่อมระหว่าง ตอนะคะ ตอกับ หัวไม้ของเราเนี่ยแค่นี้เองนะคะ ติดนิดเดียวนะคะ ตอนกราฟมุมเกษตรก็วางเอาไว้ตรงนี้นะคะ ข้างในเหมือนเขาจะเริ่มเน่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปรื้อดูนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง ตรงนี้เมื่อกี้มุมเกษตรหักหน่อนะคะ แล้วก็เขาหักไม่ได้ เขาก็เลยหักกลางแบบนี้นะคะ ข้อดีของการกราฟ ตอเสมานะคะ ก็คือรอยเชื่อมเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ตอนที่เราหักลงเนี่ยหักง่ายนะคะ หน่อนี้เขาเน่าแล้วนะ ถ้าใครที่จะเอาไปกราฟก็สามารถที่จะเอาไปกราฟได้นะ แต่ถ้าไม่เอาไปกราฟก็คือเราก็ทิ้งได้เลยนะคะ ทิ้งได้เลย ส่วนหน่อนี้ก็สามารถที่จะเอามาชำได้อยู่นะคะ นี่นะคะ หน่อพวกนี้นะคะ เนี่ยเขาเริ่มเน่านะคะ เพราะว่าเขาแน่นเกินไปนะคะ ฝั่งนี้เขาเน่าแล้วนะ เขาเน่าแล้วเหมือนเขาก็หายแล้วเช่นกันนะคะ เขาเคยเน่าแล้วเขาก็แห้งไปนะคะ พวกนี้นะคะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะคะ เนี่ย ตอเสมาเขาส่งแรงนะคะ ส่งแรงมาก เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มา รื้อเขาออกนะคะ อีกสักพักหนึ่งถ้าเขาลามเขาก็จะลามไปทั้งหัวนะคะ เราก็จะเสียหัวไม้หัวนี้ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กราฟตอเสมานะคะ อุ้ยเห็นไหมหน่อนี้เขาเน่าแล้วนะคะ เราก็ เอาไปทิ้งไกลๆเลยนะคะ พวกรอยพวกนี้เห็นไหม เดี๋ยวนะ รอยพวกนี้เนี่ยคือเขาเคยเน่านะคะ แล้วก็เขาก็แห้งไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มมาลามต่อนะคะ เสมาเนี่ย ที่สวนมุมเกษตรนิยมใช้กราฟเพื่อที่จะทำจำนวนนะคะ เนี่ยตุ่มดอกที่เขามานะคะ นี่เป็นตุ่มดอกนะคะ เขาฝ่อไปหมดละ พวกหน่อเล็กๆก็ทิ้งไปนะคะ พวกนี้ก็เอาไว้ติดต้นแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะทายาเร่งรากแล้วก็เราจะล่อรากเขานะคะ ตอเสมาเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเน่านะคะ โดยเฉพาะรอยเชื่อมระหว่าง หัวไม้กับตอนะคะ ด้วยความที่ตอเขาเนี่ยมีขนาดที่รอยเชื่อมเนี่ยมีขนาดที่เล็กนะคะ แล้วก็พอผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็จะแห้งแล้วก็หัวไม้ของเราก็จะเน่านะคะ แต่ว่าตอนนี้พูดถึงว่าส่งดีไหมส่งดีมาก แล้วก็รอยเชื่อมยังดีอยู่นะคะ แต่ว่า ตรงส่วนของหัวไม้เขาเน่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กราฟบนตอนะคะ ตอชนิดนี้นะคะ หรือว่าตอแก้วมังกรตอสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเราควรที่จะเช็คเขานะคะ ถ้าเขาเริ่มเน่าก็คือเราต้องรีบทลายเขาออกนะคะ เพื่อที่จะกันไม่ให้เขาเน่าลามไปทั้งหัวนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตอนหนึ่งนะคะ อุ้ย ตอแก้วมังกรนะคะ เนี่ยแน่นมากนะ แน่นมาก แล้วเวลาที่เราจะทลายเขานะคะ เด็ดหน่อเขาเนี่ยเราต้องค่อยๆเด็ดจากข้างล่างตรงนี้ไปนะคะ ตอนนี้มุมเกษตรตั้งใจว่าจะไม่เอาเขาลงจากตอก็คือเราจะเด็ดเฉพาะบางส่วนนะคะ แล้วก็อีกบางส่วนก็ปล่อยไว้อยู่บนตอ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เมื่อกี้มุมเกษตรลองเด็ดเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำเขาเสียหาย เพราะว่าเขาแน่นเกินไปเด็ดไม่ได้นะคะ ทีนี้มุมเกษตรจะ สละหน่อที่อยู่ตรง โคนเขาออกบางส่วนนะคะ หรือว่าใครที่จะ ถ้าเกิดว่าใครที่จะ ตัดลงทั้งหัวก็ทำเหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็คือหักลงมาเลยนะคะ หักลงมาแบบเมื่อกี้ที่มุมเกษตรทำกับตอเสมาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยเอามาทลายข้างนอกนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมุมเกษตรตั้งใจว่าจะให้เขาอยู่บนนี้อีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่ต้องดูว่า หัวเขายังสมบูรณ์อยู่ไหมนะคะ ถ้าข้างในเขายังสมบูรณ์อยู่ก็อาจจะให้อยู่นะคะ แต่ถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะ เอาเขาลงมาทั้งหัว เหมือนเมื่อกี้นะคะ เราต้องเจาะให้มีช่องนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง เห็นไหม ที่จริงเขามาจากหน่อหัวไม้หัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เขาก็ยื่นยาวออกมากระจายตัวออกมานะคะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เยอะเลยนะคะ เราก็ค่อยๆดึงแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ย เวลาเราดึงเนี่ยเขาจะขาดครึ่งนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาอ่อนนะคะ อย่างพวกนี้นะคะ เมื่อกี้ที่มุมเกษตรยังไม่มีช่องที่จะดึงเขาออกนะคะ มุมเกษตรก็เลย ดึงเขาพอเราดึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ เขาไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้นะคะ เขาก็จะหักครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราเปิดช่องได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ทยอยหักนะคะ จะง่ายนะคะ หน่อเล็กๆ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาไปกราฟนะคะ ส่วนพวกหน่อใหญ่เนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาไปชำนะคะ เนี่ยเห็นไหม พวกนี้นะคะ เขาก็จะเป็นหน่อของหน่ออีกทีนึงนะคะ เขาก็จะอยู่ซ้อนๆเรียงซ้อนๆกันแบบนี้เห็นไหม หน่อของหน่อนะคะ จริงๆต้นแม่ก็คือต้นนี้นะคะ แล้วก็แตกหน่อ แล้วก็เขามีหน่ออีกนะคะ สุดท้ายเขาก็เลยแน่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะ ลองดูนะคะ ว่าจะสามารถที่จะให้ต้นแม่เขาอยู่บนตอแก้วต่อไปได้ไหมนะคะ นี่นะคะเห็นไหม นี่เป็นส่วนของหัวไม้ของเขานะคะ ในส่วนของกอก็คือพอเขาแตกหน่อนะคะ หน่อนี้เขาก็แตกหน่อเพิ่มนะคะ สุดท้ายเขาก็เลยกลายเป็นหน่อ เป็นกอใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เวลาเราแตกเขาออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหม สวยมากนะ ดูนะจริงๆตอนแรกเนี่ยเขาแตกแค่หน่อนี้หน่อนี้หน่อนี้นะคะ แตกแค่ไม่กี่หน่อนะคะ แต่ว่าหน่อของเขาก็ไปแตกหน่อเพิ่มอีกนะคะ ก็เลยได้เยอะนะคะ หักเขาลงมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะ นี่นะ เห็นไหม เป็นพุ่ม เป็นพุ่มสวยมากนะคะ สวยมาก ในส่วนของตอนี้เนี่ย เดี๋ยวมุมเกษตรจะเลี้ยงไว้นะคะ ดูว่าเขาสามารถที่จะ โตต่อได้ไหม เพราะว่าเขายังมีตาพวกนี้อยู่นะคะ บางทีเขาก็สามารถที่จะแตกหน่อได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในถาดกันนะคะ ส่วนไอ้ที่กราฟบนตอเสมานะคะ ถ้ามุมเกษตรไม่ตัดเขาลง ก็คือเดี๋ยวอีกสักพักเขาก็น่าจะเน่าลามไปทั้งหัวนะคะ ส่วนพวกนี้นะคะ ใครที่จะล่อรากแล้วก็เลี้ยงเขาเป็นทรงกอแบบนี้ก็ได้ เป็นฟอร์มกอแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็แค่เด็ดเขาออกบางส่วนนะคะ แล้วก็เราก็ทายาเร่งรากนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปปลูกทั้งกอแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะได้จำนวนจะเด็ดเขาออก แบบนี้ชำ ดูสิเขาเน่านะคะ เขาเน่าเราก็เด็ดออกให้หมดแล้วกันนะคะ ส่วนที่เน่าเราก็ทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องเสียดาย เนี่ยบางทีพวกรีบูเทียซันคอรีบูเทียนะคะ ด้วยความที่เขาแน่นมากนะคะ กอเขาแน่นมาก บางทีเขาเน่าเราก็ไม่เห็นนะคะ สุดท้ายเราก็จะเสียเขาไปนะคะ เวลาที่เราพ่นยาก็ไม่โดนนะคะ มันก็เป็นธรรมดาของ ไม้ตระกูลรีบูเทียซันคอรีบูเทียนะคะ หน่อเขาดกนะคะ พวกนี้ถ้าเราจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ เราก็ทายาเร่งรากนะคะ แล้วก็เอาเขาปลูกทั้งกอเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัดแต่ง หนามของเขานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลงปลูกนะ ตัดแต่งแล้วก็ล่อรากนะคะ ไม่ใช่ล่อรากคือตัดแต่งแล้วก็วางเขาไว้ ตัดแต่งแล้วทายาเร่งรากนะคะ แล้วก็วางเขาไว้ สักเดือน2เดือนนะคะ ให้รากเขามาแล้วเราค่อยเอาเขาไปปลูกนะคะ ถึงจะมีโอกาสรอดสูงนะคะ มีเพลี้ยแป้งนะคะ ซ่อนอยู่ในกอของเขานิดนึงนะคะ พวกที่เป็นฟอร์มกอแบบนี้เนี่ยจะห่วงตอนที่เขาติด อย่างพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยอะไรเงี้ย เวลาที่เขาเป็นฟอร์มกอหนาๆ ก็คือถ้าเราพ่นยาบางทีพ่นไม่ทั่วถึงนะคะ คือเขาซึมไปไม่ทั่วถึงก็จะทำให้เขามีปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแป้งเอยเพลี้ยหอยเอยนะคะ ที่เขาแอบอยู่ข้างในนี้นะคะ ต้นนี้มีเพลี้ยแป้งนิดนึงนะคะ แต่เพลี้ยหอยไม่มีถือว่ายังดีนะคะเนาะโอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาทลายนะคะ หน่อของรีบูเทียซันคอรีบูเทียนะคะ ที่มุมเกษตรได้กราฟไว้บนตอแก้วมังกรกับตอเสมานะคะ พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีไม้นะคะ ฟอร์มลักษณะนี้อยู่นะคะ ก็ต้องคอยเช็คนะคะ แล้วก็อย่างว่าคือพวกรีบูเทียซันคอรีบูเทียนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไวต่อความชื้นนะคะ ความชื้นเยอะจะทำให้เขาเน่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ เพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าสามารถที่จะตัดเขาลงจากตอได้ ไม่ใช่คือสามารถที่จะแยกเขาปลูกก็ปลูกนะคะ สามารถที่จะกราฟเพื่อที่จะเขาเรียกว่ากราฟสำรองต้นไว้ก็ควรที่จะกราฟนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาเน่าขึ้นมาแล้วพอ เราไปดูอีกทีนึงเราช่วยเขาไม่ทันเราก็ต้องได้เสียเงินซื้อใหม่นะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู การระเบิดกอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ